สวัสดีจ้า วันนี้ยายอ้วนพาไปเก็บเห็ดตั้งแต่เช้ามืดเลยพี่น้อง ตอนนี้แกงอยู่
ความชอบ
นี่ ผู้ร่วมชะตากรรมของเราจะไปเก็บเห็ดด้วยกัน
ไฟฟ้ายังห่อนที่ตาก็
น้อง ฝนก็ตกลิ้นอีก นี่ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า ไม่ได้เข้าป่าเห็ด20 ปีแล้ว20 กว่าปีแล้ว ไปโคกไปป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็นแล้ว โอ้โห ป่าที่เราจะไปเก็บเห็นไหมทุกคน เห็นว่าจ่ามัน ป่าที่เราสิไปเก็บ ไม่ได้มานานทางนี้เจริญหูเจริญตาพี่น้อง มีบ้านคนด้วย
หน้า
ที่วันไม่ได้ป่ามาป่านี่เป็น20 ปีแล้ว
เสียหลัก
มีบ้านคนด้วย โอ้ทางสิไปเก็บเห็ด ฮะ
หนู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 
หนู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 โอ
หนูนก้นกหนู
เจอหนูด้วย
หนูนกนกหนู
หนูหุ่นไปแล้ว
พูดเออ
ว่าแม่นหนูกระรอกกระรอก
กระรอกกระรอกกระรอก
<laughs> ธรรมชาติสุดๆกระรอก โอ้บ่ได้มาทางนี้โดนอะมีคนมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดที่อยู่นะอยู่หยังเนาะ ไปเข้าป่าแล้วพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าแล้ว ฝนก็ตกรินอีก
เก็บเห็ด
สิหมานบ่น้อมื้อนี้
เก็บเห็ด เอามาหัวเราเขาเสียหน้าเขาจะเอาต้องหาเช้า
ถึงป่าแล้ว ถึงป่าแล้วพี่น้อง ฝนก็ตก <laughs> ฝนก็ตก นี่จอดแล้ว จอดแล้วเราก็จะเดินหาเห็ด แต่ฝนมันก็ยังรินรินอยู่
เสียกันฝนนี่อยู่เด้อ ใส่เสียแต่เขาก็ใส่เสียกันฝนอยู่
แล้วรถติดแล้วเอาไปไปไป
นิ้วกว้างนะ
อยู่พ่วง ไปไปไป <laughs> รถติดแล้ว ไป ขี่ออกไปรถ ไป ลุย
ขนาดฝนตกยังบ่เปียกยังบ่
ฝนก็ตก เก็บเห็ดก็รอกันพี่น้อง จะได้พอสุกบ้างพอดี
ได้บ่ออกบ่นี่
ยัง อ้าวพี่น้อง ไปแล้ว เห็ดหน้างัว งามๆเลยจ้ะ เริ่มได้ป่นแล้ว เริ่มได้ป่นแล้ว หาอีก ใส่ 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 ใส่
ข้างในพุ้นนะ
ป๊าด พี่น้อง
งาม
ค่อยเก็บไปเดี๋ยวก็ได้แกงเอง เห็ดหน้างัว โอ้ หาอีก หาอีก หาอีกพี่น้อง หามูลอีกพี่น้อง ฝนก็ตก หมานแล้ว
ใส่ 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 ใส่
นี่ เห็ดหน้างัวดอกงามๆเลย
นี่ โอ้
ดอกละ 3 โล
ดอกเดียว
บ่ ย่าง 3 กิโลนั่นก็ได้
ย่าง 3 กิโลนี่
ย่าง 3 กิโลให้พอ
มาดอกละ 3 โล ดอกละ 3 โลคือย่าง 3 กิโลพอดอก
หาอีก มันว่าเห็ดหน้างัวกันออกเป็นกลุ่ม มันอยู่ไสล่ะเห็ดตะไคร้ ซากันซาคักซาแน่ว่าเห็ดตะไคร้ออก ไปมาเก็บเลย ในแต่เห็ดเพ็กพี่น้อง โอ้ย มาสูนแท้เนาะ มาตกหลอกคนอีหลี ตั๋วกันคักกันแน่ว่าเห็ดตะไคร้ออกมั้งเนี่ย ตั้งแต่เก็บมาบ่ทันได้พ้อเห็ดตะไคร้จักดอกอยู่ พ้อตั้งแต่เห็ดเพ็กนี่ อุ้ย ออกมาแล้วสูน อุ้ย มาที่บ้าน โอ้ คนมาเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งรถคนมาเก็บเห็ด บ่แม่นมาเอาบุญเด้เด้ มาเก็บเห็ดกะคักเด้นี่ คุณ หลายอย่างคัก หลายอย่างคักพี่น้อง คนมาเก็บเห็ด ยายอ้วนกับมาเพิ่นตายว่ะ ดู เอาแหละก็มา แต่มาเมืองเอามาโชว์ดู พี่น้อง เอ๊ะ แหยะ <laughs>